สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ทั้งสองท่านมีพันธสัญญากับลูกไว้ว่าขอเวลา หนึ่งปีนะ
หนึ่ง
สามีภรรยาคู่นี้ก็เลยบอกว่า สิบสอง เดือนนี้สงสัยต้องทำเต็มที่ ช่วงแรกๆนะมีการขยายงานยังไงบ้าง เพราะเห็นว่ามีการไปรับไปส่งกันใช่ไหมฮะ แล้วก็ซื้อข้าวเหนียวไปด้วย แล้วช่วง สองสาม เดือนแรกผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับพี่ติ๊ก
ก็โอเคมากเลย เพราะว่าเราเราเริ่มเรียนรู้ คุณพยาวเริ่มชวนมาประชุมที่โรงแรมมินทา
อืม
ไปประชุมคือติดรถไปกับพี่เขาตลอดไงฮะทำให้เรามีความรู้มากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
พอเรามีความรู้มากขึ้นเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่าถ้าด้วยตัวเราพูดอย่างเดียวว่า Giffarine ดีเนี่ย
อืม
ยังหน้าดำอ้วนอย่างนี้เลยล่ะมันตอบยากมาก
<laughs> อ่ะ
ดังนั้นมีทางเดียวคือสินค้า
ครับ
สินค้าถ้าบอกว่าให้รอสวยก่อนนะมันก็ชาติหนึ่งเอาสินค้าไปเลยค่ะครีมทาผิว
อืม อืม
เอาไปนำเสนอเลยเข้าไปหาคนที่รู้จัก
ครับ ครับ
คนไหนที่เขารู้สึกว่าอยากใช้ก็ให้ใช้
ครับ
แต่จะบอกเขาว่าสิทธิผลประโยชน์อีกนะ ถ้าสมัครสมัยนั้นร้อยหนึ่งเนี่ย สมัครแค่ร้อยเดียวเนี่ยจะได้ประกันคุ้มครองอีกอะไรเงี้ย ก็คือการขยายงานไปเรื่อยๆ โดยการเปิดเขาเรียกว่าเปิดผู้บริโภคเริ่มเข้าใจว่าอ๋อนี่คือการเปิดผู้บริโภคค่ะ
ครับ ดูเหมือนกับว่าเราได้เรียนรู้เยอะขึ้น
ค่ะ
จากเดิมที่เราทำงานอยู่ในพื้นที่แค่นี้เข้ามากรุงเทพ มาอบรมสัมมนา มาประชุม แล้วก็เลิกกังวลแล้วว่าเอ้ยสินค้ามีหลายตัวนี่นะ ถ้าหน้าของเรามันยังไม่มีจุดขาย แล้วก็เอาเรื่องผิว เอาเรื่องกลิ่นไป ก็ปรากฏว่าผลตอบรับ สองสาม เดือนแรกดี
ใช่เลยค่ะ
นะ รายได้พอใจไหม
โอ้ยพอใจเลยค่ะ เพราะว่าเงินคุณยุทธนาเขาก็ทำ
อ่า
ติ๊กใช้เงินตัวพี่ติ๊กเองใช้เงินคุณยุทธนากิฟฟารีนพี่ติ๊กเก็บเข้าบัญชีอย่างเดียวเลย
ครับ อืมฉลาดมากฮะถูกต้อง
อืม ค่ะ
เราต้องเอาเงินสามีมา
ใช่เพราะเขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงเราใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ต้องใช้ตังค์เขา พอเราเป็นเงินอีกช่องทางหนึ่งเราก็เก็บ
<laughs> เราก็เก็บ เออของเขาเราเอา
ค่ะ
ของเราเราเก็บนะ
ของเขาเราใช้
เออ
ของเราเราเก็บอ่า
ครับดีมากครับ
เข้าบัญชีไว้
นี่คือเทคนิคที่ทำให้ครอบครัวอยู่ยั้งยืนยงมาได้จนถึงทุกวันนี้
<laughs> ค่ะ
ทีนี้ ปรากฏว่าตอบรับดี พี่ยุทธนา และอะไรเป็นจุดเปลี่ยน เห็นว่าในที่สุดเลยตัดสินใจว่ามาช่วยภรรยาทำอย่างจริงๆจังๆ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ทำไมถึงตัดสินใจบอกเอาละ สงสัยจะต้องมาช่วยภรรยาจริงๆจังๆซะละ
เพราะว่าผมทำโรงงานอยู่อ่ะผมไม่ค่อยมีเวลาครับ
ครับ ครับ
ขนาดจากโรงงานผมไประยองแค่สามสิบกิโลเนี่ยบางทีครึ่งปีอะผมไม่เคยเข้าระยองเลย
อืม ครับ
เราไม่มันตรงเนี้ยผมก็เลยคิดว่าเราทำงานให้เขาทุ่มเทมากแล้วเราจนเราไม่มีเวลาบางทีลูกผมเนี่ย ผมกลับไปบ้านลูกหลับแล้วพอตอนเช้าผมยังไม่ตื่นเลยลูกไปโรงเรียนแล้ว
อืม
ผมไม่เคยเจอหน้าลูกผมเลยบางทีเป็นอาทิตย์อะ
เรารู้สึกคุณภาพชีวิต
ครับ
มันได้ตังค์ก็จริง แต่เราไม่ค่อยได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว นั่นคือ คือจุดที่หนึ่งที่เรา
ใช่
ครับ
ที่เรามองเห็น
ค่ะ
ทีนี้ ถามในความรู้สึกเราคุยกันเหมือนเหมือนเพื่อนนะเราไม่กลัวเสียดายรายได้เหรอถ้าสมมติว่าเราตัดสินใจทิ้งงานประจำมาแล้วก็มาช่วยภรรยาทำกิฟฟารีน
ตอนแรกผมก็ทำอยู่ในโรงงานก่อนครับ
อ่า
ผมก็ขยายผลิตภัณฑ์เนี่ยครับผมก็เอาไปนำเสนอในโรงงาน
อ่าอ่า ฮะ
นะครับ คนในโรงงานมีสิบสี่สิบกว่าคนนะผมเก็บหมดเลย
อ่า สรุปแล้วเราก็ดูแลคนในโรงงานแต่ตอนตัดสินใจมาทำเนี่ยตอนนั้นพี่ติ๊ดก็มีตำแหน่งเป็นอะไรแล้วฮะ
ครับ
เป็นพาราไดซ์แล้วค่ะ
เป็นพาราไดซ์แล้ว
เขาก็ช่วยช่วยมาเรื่อยๆเรื่อยๆรับตำแหน่งก็รับอยู่คนเดียวนั่นแหละ
อ่า
เขาก็เป็นผู้สนับสนุนอยู่ข้างหลัง
ครับ เงิน Giffarine ยังเก็บอยู่ไหม
เก็บค่ะเก็บ
ก็ยังใช้เงินสามีอยู่
ใช้เงินสามีค่ะ เพราะเขาบอกไว้ว่าอยู่
<laughs> นี่ตั้งแต่ทำมาตั้งแต่แรกมาจนเป็นพาราไดซ์นี่เก็บเงินตัวเองหมดเลย
เก็บค่ะ เข้าบัญชีไว้จะดูตัวเลขเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งสัญญากับลูกใช่ไหมคะหนึ่งปีหนึ่งปีจะถอยรถจะรับลูกกลับบ้านเนี่ย
ครับ ครับ อืม
สิ่งที่มันมีพันธสัญญาเนี่ย มันเป็นอะไรที่เราต้องรวมให้ได้ เพราะว่าหนึ่งต้องเอาเงินมาดาวน์รถ
อืม อ่า
อ่า ตรงนี้แหละค่ะ เพราะทำไปเรื่อยๆหนึ่งปีปุ๊บครบเลยนะคะ พอหนึ่งปีปุ๊บเนี่ยรับพาราไดซ์
ครับ อ่า
อ่าเจ็ดเดือนขึ้นตำแหน่งพาราไดซ์พอหนึ่งปีปุ๊บ
ครับ
Giffarine ให้โบนัสหกหมื่นพร้อมเงินสะสมเอาไปดาวน์รถได้
อ่า อ่า ครับ
นี่แหละค่ะคุณ
รับลูกกลับมาอยู่เหมือนเดิม
รับลูกกลับเลยค่ะ
ตามพันธสัญญาที่ให้ไว้
ตามพันธสัญญา อาจารย์คะ ไม่ความรู้สึกเลย พอรับเขามากลับมาอยู่บ้านเนี่ย
อืม
ติ๊เห็นลูกของติ๊คนเล็กอ่ะ พี่เห็นลูกคนเล็กอ่ะ
ครับ
เวลาที่ขับไปโรงเรียนอะไปส่งเขาอ่ะเขาจะเง้อ
อ่า อืม
อวดว่ารถแม่
<laughs> อ่า
ทุกทีเขาจะนั่งรถประจำ
เข้าใจเลยเวลาเวลาเราเป็นเด็กนะเวลาพ่อแม่ขับรถไปส่งเราก็จะแบบยืดยืดหน่อยนะเป็นธรรมดาเด็กเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกครับมันเป็นมันเป็นความภูมิใจ
ใช่ค่ะอืม เออ ภูมิใจของเขา
ครับ
นะครับ
แต่เราเนี่ยมีความรู้สึก โอ้โห ดีใจมากเลยที่เราทำได้
เราทำได้
เราทำให้เขาได้
อ่า
แล้วแค่ปีเดียว
ครับ
เราสามารถสร้างความสำเร็จที่เราสัญญากับเขาไว้ได้
ครับ อ่า
ตรงนี้เลยค่ะ
ทีนี้พอเป็นพาราไดซ์ปั๊บพี่ยุทธนาบอกว่าไม่ไหวแล้วภารกิจเยอะเหลือเกินแล้วต้องต้องมาช่วยกันทำกันสองคนก็
ค่ะ
ครับ
เลยตัดสินใจมาดูแลเครือข่ายกิฟฟารีนใช่ไหมฮะหลังจากที่พี่ติ๊ดเขาขึ้นตำแหน่งพาราไดซ์
ครับผม ครับ
ผู้ชายนะมาช่วยภรรยาทำอยากจะแนะนำนิดนึงถ้าเกิดคุณสามีเขาดูรายการของเราอยู่เนี่ยพี่คิดว่าสามีจะช่วยภรรยาทำ Giffarine เนี่ยจะช่วยได้มากได้น้อยแค่ไหนและช่วยได้ยังไงบ้างพี่ยุทธนาเล่าให้ฟังได้ไหม
ก็ช่วยได้ครับ
เยอะไหม
อย่างหนึ่งอย่างอย่างแรกเลยเนี่ยขับรถได้
อ่าสามีขับรถได้
อ่า อ่าขับรถไปไกลๆเนี่ยเพราะเราต้องขับอยู่แล้ว
อ่า อ่า
อ่า
อืมเกษตร
ผู้หญิงก็ขับไปไกลๆไม่ได้
ครับครับ
แล้วอันนี้ก็มาศึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ครับ
นะแต่ผมตอนแรกๆที่เข้ามาผมจะศึกษาผลิตภัณฑ์เกษตร
ครับ
อ่าเพราะว่าแถวบ้านเกษตรเยอะมาก
อืม
อ่า แล้วก็มาสินค้าพวกอาหารเสริม
ครับ
นะครับ ก็ช่วยออกภาคสนามว่าสาธิตมั่ง
ครับ
แบบแนะนำแล้วก็สาธิต
ครับ
คนให้ดูอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ลงไปดู สวน
แล้วเป็นไงพี่ติ๊ดพอพี่ยุทธนาออกมาช่วยกันทำสองคน
โอ้อาจารย์ความสำเร็จมันไวมาก
รู้งี้รู้งี้ให้มาทำตั้งแต่ตอนแรก
<laughs> ใช่ แต่เขายังยังรักโรงงานของเขาอยู่ไงคะอืมแล้วในช่วงแรกอ่ะเราก็ไม่รู้
<laughs> เพราะ อ่าใช่ใช่ คือพอเขาเขามาช่วยเราปั๊บกลับกลายเป็นว่าความสำเร็จมันทวีคูณนะอย่างว่านะจากหนึ่งแรงนะปั๊บมีสองแรงเนี่ยมันทำให้ไปได้เร็วขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ พี่ติ๊ดทำคนเดียวเนี่ยจะได้แต่ผู้บริโภค
ครับ
นักธุรกิจก็พอได้แต่ไม่โตเพราะเราไม่สามารถเอาเขาไปประชุมได้เอาไปเรียนรู้ไปอะไรหลายๆอย่างได้ใช่ไหมคะพอคุณยุทธนาออกมาปุ๊บพาเข้าอินทาเพราะเรามารถคุณฝันประจำเนี่ยมันแน่น
อืม อืม ครับ ครับ
มากันทีเนี่ยโอ้โหอัดกันมันแน่นเลยนะสมัยนั้นโอ้โห
อืมต่อไปต้องให้แกออกรถบัสแล้ว <laughs> เออใช่ไหมเขาชอบแน่นๆฮะ
<laughs> พอออกรถตู้มาไม่มีใครมากับแกเลยไง <laughs> พอออก ใช่พอพอพอคุณยุทธนาออกมาปุ๊บเราก็มาของเราเองพร้อมทีมงานของเราทีนี้แหละเริ่มโตหลายคนก็เริ่มเป็นโกเป็นโกเป็นเมอร์เป็นจูขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะนี่แหละ
ครับ ครับ พูดถึงการสร้างทีมนะเมื่อกี้พี่ติ๊ดบอกว่าหลายคนก็เริ่มเป็น Gold Star เป็น Mercury เป็น Jupiter เนี่ยผมอยากรู้ว่าเทคนิคของการสร้างทีมการดูแลคนในเครือข่ายทั้งสองท่านเนี่ยดูแลยังไงทั้งเครือข่ายของผู้บริโภคเครือข่ายของนักธุรกิจดูแลเขายังไงและสร้างเขายังไงครับ
พี่ติ๊ดว่าใจมากกว่า
ครับ
ผู้บริโภคก็นำเสนอสิ่งที่ดีแล้วมีใจใจทุกอย่างเนี่ยทุกวันนี้บอกได้เลยว่าทำงานเนี่ยคือใจล้วนๆไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภค
ครับ ครับ
แล้วก็นักธุรกิจนักธุรกิจก็จะเอาหัวใจร้อยหัวใจเลยที่พูดกับทีมงานเสมอเลยว่าวันนี้ที่พี่ติ๊ดประสบความสำเร็จได้พี่ติ๊ดคิดว่าทุกคนติ๊ดรักด้วยใจ
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าจะบอกว่าเป็นโกนะเป็นเมอร์นะเป็นจูนะแล้วจบไปแค่นั้น
อืม
เราอยู่ด้วยกันเรารักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนครอบครัว
ครับ
เขาก็รักเราเราก็รักเขานี่แหละค่ะคือการดูแลแล้วก็ให้เขาถึงเป้าหมาย
ครับ อ่า
เป้าหมายของเขาอันดับแรกเลยของทุกคนเลยที่เราบอกว่าตัวพี่ประสบความสำเร็จมาได้จากการมีโบนัสปีละหกหมื่น
ครับ ครับ
วันนี้ทุกคนเข้ามางานของกิฟฟารีนมีอยู่สองงานแค่นั้นเอง
ครับ
คือดูแลผู้บริโภคกับดูแลนักธุรสร้างนักธุรกิจ
ครับ
ใช่ไหมคะถามว่าวันนี้ถ้าจะสร้างนักธุรกิจเราสร้างตัวเองหรือยัง
อืม
ดังนั้นสร้างตัวเองก่อนถามว่าสร้างตัวเองอันแรกคืออะไรสร้างผู้บริโภค
ครับ
หาผู้บริโภคให้มากที่สุด
ครับ
ทำให้ตัวเองมีโบนัสปีละหกหมื่นให้ได้แล้วเอาความสำเร็จตรงนี้ไปคุยต่อ
อืม ครับ
ค่ะ
เหมือนกับตัวอย่างก็ต้องทำให้เขาเห็น
ค่ะ
ครับ
นะในขณะเดียวกันเขาอยู่กับเราเนี่ยเขาก็ต้องมีความรู้สึกว่ามันไม่มีเรื่องผลประโยชน์
ไม่มีค่ะ
ตรงนี้เป็นเรื่องเซนซิทีฟนะคือหมายความว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่ ค่ะ
ครับ
ถ้าเขาเห็นแต่ว่าเราจะคุยกับเขาอยู่กับเขาเฉพาะมีผลประโยชน์กองอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาคงเลิกทำกันหมดแล้วมั้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ทั้งสองท่านเนี่ยก็เป็นเสมือนต้นทีมหัวหน้าทีมต้องคอยชาร์จแบตเตอรี่ให้คนอื่นนะอยู่ตลอดเวลาวิธีการไปชาร์จแบตให้ downline พี่ทำยังไง
อันดับแรกเลยพี่ติ๊กต้องชาร์จตัวพี่ติ๊กก่อนเลย
เออ
พี่ติ๊กเคยดูมาเคยเขาบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยถ้ารอให้หมด เมื่อก่อนไม่รู้นะเคยปล่อยเคยปล่อยแบตเตอรี่หมดก่อนแล้วค่อยชาร์จ
อ่า ครับ โอ้นานมากกว่าจะบิ้วขึ้นนะ มันเป็นตัวแดง
ใช่แต่พอเดี๋ยวนี้เริ่มรู้แล้วว่าชาร์จทุกวันชาร์จทุกวันถามว่าการชาร์จตัวเองเนี่ยก็คือเข้าเรียนรู้
ๆครับ ครับ ครับ
คิดอยู่ในใจเสมอเลยว่าวันนี้ถ้าไม่อยากทำธุรกิจการชาร์จแบตเตอรี่นะคะเวลาล้าเวลาท้อเวลาเหนื่อยเนี่ยถ้าไม่อยากทำ Giffarine เนี่ย
ครับ
เอากระดาษสองแผ่นมานั่งเขียน
อืม
สำหรับตัวพิทิศเอง
ครับ
นะคะวันนี้ถ้าอยากขายของไม่อยากทำ Giffarine ขายของต้องทำอะไรบ้าง
อืม
ลงทุนเอ่ยอะไรเอ่ยได้อะไรแล้วถามว่าทำ Giffarine ล่ะวันนี้ลงทุนไหม แล้วได้อะไรผลประโยชน์ที่ได้คืออะไรบ้าง
อืม ครับ
แค่คำคำเดียวแค่สินค้าหนึ่งชิ้นเนี่ย รายได้ double น่ะเอาไหมตรงนี้ค่ะ
ครับ พี่ พี่ติ๊ดกำลังจะบอกว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกเหนื่อยกับ Giffarine ให้ลองหันไปดูอาชีพอื่นๆดูหน่อยสิ ว่าและอาชีพอื่นเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
มันก็เหนื่อยเหมือนกันหมดแต่ต่างกันตรงที่ว่า
ใช่ครับ
และเนี่ยมันไม่ต้องมีความเสี่ยง มันไม่ต้องลงทุน
ใช่
ถ้าจะว่าไปแล้วไม่มีอาชีพไหนในโลกนี้ไม่เหนื่อยนะ อันนี้คือ
ค่ะ
ใช่ครับ
คือพูดพูดก่อน
ถูกต้อง ค่ะ
ใช่
เพียงแต่ว่าเหนื่อยแบบไหนที่สบายใจเออเหนื่อย
ค่ะก็
ใช่
แบบไหน
จะบอกทีมงานแบบนี้เหมือนกันเวลาใครท้อมาปุ๊บทีมงานโทรมาถามบางครั้งถามมาถามว่า
ครับ ครับ
พี่ติ๊ดผมถามหน่อย
อืม
ทำงานรู้สึกเหนื่อยไหม
อืม
คำหนึ่งที่พี่ถามเขาเหนื่อยอะไร
ครับ อ่า
ใจหรืองานส่วนใหญ่บอกใจ
อ่า อ่า
ใจอ่ะถ้าเกิดเราเหนื่อยใจตั้งสติให้ดี
ครับ
ไม่มีอะไรหรอกที่เราทำแล้วไม่เหนื่อย
ครับ
เหนื่อยใจอ่ะพอทนได้ถามว่างานถ้างานไม่เหนื่อยลุยไป
อืม
ออกไปเถอะออกไปหาเขา
ครับ ครับ
นะ
นั่นก็คือสิ่งที่เป็นวิธีคิดที่เราใช้ชาร์จแบตให้กับคนที่อยู่ในเครือข่ายของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับทั้งสองท่านกันต่อนะครับ เรามีเรื่องราวดีๆที่ยังจะต้องคุยอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เดี๋ยวกลับมาพบกันนะครับ ครับ
พี่มีเป้าหมายเป้าหมายใน step แรกของพี่ก็คือ โบนัสหกหมื่น
อ่า
ดังนั้นปุ๊บเนี่ยตัวพี่
อันนี้ง่ายๆเลยนะ หกหมื่นนะ
กิฟฟารีนให้ถามว่าวันนี้ถ้าเดินก้าวเข้ามาแล้วปุ๊บมีเรามีรายได้อะชัดเจนเป็นกอบเป็นกำอะเงินหกหมื่นมันไม่ใช่เงินน้อยนะคะมันครึ่งแสน
คือคือ คือพี่ติ๊ดกำลังจะบอกว่ายังไม่พูดเรื่องเงินล้านแต่เห็นก่อนว่าถ้าทำเนี่ยไอ้หกหมื่นได้แน่ๆเราเอา
อืม ใช่
ใช่
เรื่องใกล้ก่อน
ค่ะนี่คือระยะสั้นเลยนี่คือระยะสั้นเลย
เราเอาเรื่องใกล้ก่อนระยะ อ่า ครับ
ของตัวพี่ติ๊ด
ครับ
แล้วพอพอพอโค้ชทีมงานปุ๊บพี่ติ๊ดก็จะโค้ชเรื่องเนี้ย
ครับ
โค้ชกับคนที่เข้ามาใกล้ไม่ต้องคิดอะไรมาก Giffarine มีโบนัสปีละหกหมื่นอยากได้ไหม
ครับ